อีกหนึ่งคลิปครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลช่วงนี้ผมก็อินกับโอลิมปิกมากครับแม้ว่าจะอยู่ดึกดูไม่ไหวแต่ทุกอย่างเป็นกีฬาที่แข่งช่วงเช้าของที่บ้านเขาแล้วก็ช่วงบ่ายบ้านเราผมดูหมดเลยนะครับแม้กระทั่ง กีฬาแปลกๆก็ดูหมดเพราะว่าชอบนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ดูฟุตบอลเท่าไหร่ก็ฟุตบอลครับเดี๋ยวยังไงกลับมาโหมดนี้สัปดาห์นี้ Community Shield Manchester Derby นะครับระหว่าง Manchester United กับ Manchester City เอาฝั่งแมนยูดีกว่าแล้วครับเพราะว่าข่าวคราวเรื่องผู้เล่นเนี่ยมีมาต่อเนื่องทั้งข่าวร้ายโยโรเจ็บนะครับข่าวร้ายฮอลลุนไม่สมบูรณ์ การเสริมทัพเข้ามาก็ยังคลุมเครืออยู่นะครับโอเคได้เซิร์กซีมาได้อะไรมากๆก็อาจจะใช้งานไม่ได้ในช่วงแรกก็จะพูดถึงคนที่มีอยู่แล้วหนึ่งคนนั่นคืออันโตนี่นะครับอันโตนี่เขาอยู่กับทีมมาแล้วแต่ปีก่อนเจ็บมั่งอะไรมั่งโดน drop โดนแบนมั่งไม่ค่อยลงเลยปีนี้เขาที่เอามาพูดถึงเพราะว่าเขาเดินให้สัมภาษณ์แบบเท่ๆว่าเฮ้ยปีนี้ผมจะไม่เหมือนเดิมเว้ย สวนปล้องกระแสข่าวที่จะย้ายทีมเลยมีทีมจากซาอุดิอาระเบียให้ความสนใจแต่สวนปล้องมาเลยว่าเฮ้ย ไม่ย้ายกูพร้อมเต็มที่กับเกมกับแมนยูแล้วก็จะทำให้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมคือจะเก่งกว่าเดิมจะ แอสซิสต์เยอะขึ้นจะมีชื่อประกาศตอนทำประตูมากขึ้นเขาบอกกับทีมแบบนี้เลยดังนั้นเนี่ยก็เลยมาพูดถึงว่าอันโตนี่เนี่ยมันจะปังมันจะปิ๋วในมุมมองผมนะครับก็ย้ำว่าคิดเองเออเองไม่เคยสัมภาษณ์ใครไม่เคยเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเพียงแค่มองว่าจะเป็นอย่างไรบ้างกับการแข่งขันในฤดูกาลนี้ครับข้อแรกครับมองเป็นสองข้อนะฮะข้อแรกครับโอกาสของเขาที่จะได้ลงสนามน่าจะยังเท่าเดิมอยู่ คือจะเป็นสำรอง number one หรือ number two ไม่รู้จะเป็นสำรองแน่สาเหตุที่มองแบบนี้ครับเพราะว่าห่างหายไปนานหนึ่งแล้วก็สองครับที่คิดว่าตัวแกนหลักของเทนฮากที่อยู่ในใจอยู่แล้วไม่ใช่เขานะครับมีกานาโช แรดฟอร์ดนะครับและอีกมากมายมีอามัดเดียโลเด้งขึ้นมาอีกครับแล้วก็โอ้โหแต่ละคนโดดเด่นเหลือเกินดังนั้นเนี่ยโอกาสในการลงสนามของทางอันโตนี่อาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างแบบที่เคยเป็นอยู่แต่ก็ถือว่ายังพอมีโอกาสบ้างที่จะได้ลงสนามในฐานะตัวแบบตัวสอดแทรกตัว เปลี่ยนเกมหรือว่าเป็นตัวสำรองที่ต้องการลงมาเพื่อสร้างความแตกต่างนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนเดิมจะไม่ได้เป็น แกนหลักแบบว่าหลัก number one เลยเพราะว่าตัวเอเอขวางอยู่ก็มันจะออกมาในลักษณะแบบนี้ส่วนสองครับสิ่งที่จะมองว่า อันโตนี่นั้นน่าจะยังไม่ไม่น่าปังในมุมผมก็คือว่า ฟุตบอลระบบของคู่แข่งนะเอานับแค่คู่แข่งนะไม่เอาแค่แค่แมนยูนะครับคู่แข่งเอาคู่แข่งเลยใกล้ๆตัวทีมใหญ่ทั้งหลายแหละลิเวอร์พูล ที่ มอดูรูปแบบการเขาทำเออแม่งสมัยใหม่มากขึ้นในมุมอาร์เนสล็อตก็ถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็ดูจากซิตี้ครับโครงสร้างเดิมหมดแค่กองกลางเป็นยังไงไม่รู้นะ สามนะครับดูจากเชลซีที่ผู้เล่นเยอะมากไม่รู้ว่าทั้งหมดเกือบเกือบห้าสิบคนเนี่ยจะส่งลงทะเบียนยังไงบ้างไม่รู้เลยนะครับแล้วก็มองจากทีมที่เป็นตัวสอดแทรกคอร์แลมฮอสเปอร์แอสตันวิลล่าเวสต์แฮม ก็มีรูปแบบการทำทีมที่เปลี่ยนแปลงไปอันโตนี่จะต้องปรับตัวเยอะกว่าเดิมกับการเล่นกับคู่แข่งต่างๆนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือแต่ละทีมมีความแข็งแกร่งเรื่องเกมรับมากขึ้นแต่ละทีมมี รูปแบบการจัดก็ทำที่มันดู มีมิติมากขึ้นผมเดาจากการเล่นในเกมช่วง pre-season นะครับเดาว่ามันดูเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมทั้งทุกทีมยกเว้นแมนยูที่ไม่เหมือนเดิมทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยอันโตนี่ถ้าเกิดว่าจะ ต้องการทำอย่างที่ปากพูดได้คือเปรี้ยงปร้างเนี่ยก็คงจะเป็นงานยากนิดหนึ่งในมุมผมว่าคู่แข่งก็เปลี่ยนไปเยอะอันโตนี่จะเปลี่ยนขนาดไหนก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าเขาจะ ลบคำสบประมาทได้จากผมแล้วก็จากหลายคนแต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะโอกาสลงสนามน้อยอยู่อะปีนี้น่าจะเป็นปีการาโชน่าจะเป็นปีของแรชฟอร์ดนะครับที่เขาจะกลับมาอยู่กับร่องกับรอยมากขึ้นแล้วกันโอเคประมาณนี้ครับผมสวัสดี